ทะเบียนสวย รถก็สวย พร้อมใช้สภาพนางฟ้านะ ใครอยากได้ 1.6 รุ่น G สักคัน คันนี้ผมเช็คละเอียด ได้ยางโยโกฮาม่าปี 22 และภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ขายเป็นรถพร้อมใช้ คัดเกรด A เฉลี่ยใช้งานต่อวันแค่ 50 กิโลนะครับ รถหน่วยงานที่มาที่ไปชัดเจน ประวัติศูนย์ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,100 บาทตลอดสัญญา อยากได้อัลติสสักคัน สภาพนางฟ้าคันนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ เรามีรถมือ 2 มากกว่า 400 คัน และโดยเฉพาะอัลติสนะครับ ประมาณ 50 คันนะครับ มีให้พี่เลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดอย่างแน่นอนนะครับ อยากได้อัลติสอยากได้เกรด A นะครับ เดินมาที่นี่ที่เดียวครบจบ ต้องบอกงี้นะครับของเราไม่ได้ราคาถูกที่สุดอ่ะลูกค้าบางคนนะครับ เห็นที่อื่นราคาอาจจะถูกกว่านะครับ แต่เราต้องดูที่มาที่ไปของรถนะครับ ดูว่ารถที่เขาขายนะครับ เกรดไหน1นะเกรดไหน2นะครับเขาพร้อมใช้ไหมบางที่เขาล้างขายนะครับเขาไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้เก็บงานให้ ไม่ได้เก็บงานเบาะไม่ได้เก็บงาน body รอบคันนะครับหรือไม่ได้ปรับสภาพเป็นพร้อมใช้ ขายสภาพเดิมๆเขาเรียกว่าตัดขายนะครับ จะไม่เหมือนกันอของเราขายเป็นแบบพร้อมใช้นะครับล้อหมุนออกไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ขับต่อได้ยาวๆนะครับ แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลสลับยางนะทุกๆ10,000กิโลก็ใช้ได้แล้วนะครับ ใครดูรถไม่เป็นนะครับ ผมคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ให้นะ ผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐาน ตรวจสภาพและประเมินรถมือ 2 อย่างมืออาชีพมานะครับ ไปเรียนดูรถมาเพื่อคัดรถมือ 2 ให้พี่รับชมกันแบบนี้ทุกวันอย่างแน่นอน คันไหนที่ผมถ่ายนะ ถ้าหลาย ๆ ท่านนะครับดูได้เลยนะ ของเรามันมีเยอะนะครับ แต่คันที่ผมเลือกถ่ายต้องเป็นคันนั้นนะมันจะต้องเดิม 100%นะเพราะผมจะเช็คให้ก่อนนะครับ อย่างคันนี้นะครับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 เลขไมล์กำลังดีเลย 100,000 กับอีก 2,000 เฉลี่ยใช้งานต่อวันนะ 50 กิโลต่อวันนะไม่เยอะไปไม่น้อยไป เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ที่มาที่ไปชัดเจนประวัติเข้าศูนย์ทุกๆ 10,000 กิโล สวยน่าใช้ทะเบียนก็จำง่าย ทะเบียน 574 นะ ทะเบียน 3 ตัวหายากจำง่ายนะครับ สีบรอนซ์นะครับ ปี 18 419,000 419 เนี่ยคันเนี้ยตอนเนี้ยไมล์น้อยสุดแล้วนะครับ ใครอยากได้ rate 419 ก็จะผ่อนประมาณสัก 7,100นะตลอดสัญญา 7 ปีนะครับ คันนี้เลย ไมล์100,000กับอีกแค่ 2,000 นะครับอ่ะมาดูด้านหน้ากันด้านหน้ากระจังหน้าแบบนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ เป็นโฉม minor change นะโฉม minor change ประมาณปี 18 นะ จนไปถึง 19 กลางปีนะ จะยังได้เป็นโฉมนี้อยู่ โคมไฟก็ได้เป็นไฟ multi reflector นะครับโคมนะครับใสๆเงาๆแบบนี้นะครับ มีเป็นอัลติสโฉมแรกของ 1.6 นะ ที่มี daylight ในตัวนะครับสามเหลี่ยมโคมสวยๆนะคันนี้รถสวยสภาพดีนะครับ ดูให้แล้วคัดให้แล้วนะครับ ว่าคันเนี้ยมันน่าใช้มันน่าซื้อนะครับ จึงนำมาถ่ายให้พี่ๆรับชมนะกันชนหน้าก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ มันเป็นอัลติสโฉมแรกเลยที่มันดูเป็นสปอร์ตนะครับ ดูเป็นทรงสปอร์ตนะ ก็คือ มันจะไม่ดูเหลี่ยมๆเหมือนกับตัวปีประมาณสัก 13 ถึง 16 แล้วนะอ่ะดูด้านหน้านะครับ กระจกของเดิมของแท้โตโยต้านะครับ ทำไมถึงผมถึงต้องพยายามให้ดูกระจกแท้นะ กระจกควรจะเป็นของแท้เพราะอะไร รุ่นเนี้ยปี 18 เนี่ยมันจะได้เป็น acoustic glass นะครับ กระจกซับเสียงนะ 2 ชั้นนะครับ ก็ลดเสียงรบกวนภายนอกนะครับ ประโยชน์ของมันนะ แล้วคันนี้ติดฟิล์มลามิน่ามาให้แล้วนะครับ รอบคันเลยอ่ะมาดูตรงนี้โป่งซุ้มล้อก็แนบชิดสนิทดีนะครับ ตัวยางนะนี่ยางโยโกฮาม่านะครับนี่ยางโยโกฮาม่านะ ตัวล้อนะครับ ได้ล้อแม็ก คันนี้ได้ยางโยโกฮาม่าปี 22 สัปดาห์ 22 นะครับ ปี 22 นะ 2222 เลยนะครับแล้วก็ได้ล้อแม็ก 16 นิ้วดำเงาปัดโครเมียม ดิสเบรกมีให้แล้วทั้ง 4 ล้อนะ ยางก็ไม่ใหม่ไปไม่เก่าไปนะ แต่ดอกยางเนี่ยสะพานยางเหลือลึกอยู่ ใช้งานสัก 3 ปีสบายๆนะครับ เครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ 1,600 ซีซีประหยัดน้ำมัน 16.6 กิโลต่อลิตรนะครับ กระจกพับข้างถ้าเป็นปี 18 ได้เป็นออโต้แล้ว ล็อกรถพับเก็บเองนะครับปลดล็อกรถมันกางออกเอง สามเหลี่ยมคมสวยๆเลยนะครับ ขายเป็นรถพร้อมใช้นะ body สวยๆ แบบนี้ ใครอยากได้อัลติสมือ 2 สักคันนะ ดูช่องผมช่องเดียวครบจบเลยนะครับ ขายมาเอาเฉพาะอัลติสนะ ผมน่าจะไม่ต่ำกว่า 300 นะครับ เห็นแว็บเดียวนะเรารู้แล้วว่าคันไหนซื้อได้นะครับ คันไหน คุ้มกว่า คันไหน คุ้มน้อยกว่า ผมก็จะพยายามไม่ค่อยถ่ายให้ดูนะ ผมจะพยายามถ่ายคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาให้คุณลูกค้าของผมมากที่สุดนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่นะครับ คัดรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ให้พี่รับชมกันทุกวันแบบนี้ โดยเฉพาะอัลติสนะ นึกถึงอัลติสนึกถึงเป็กอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันนะ ไฟท้ายแบบ light guide นะครับ LED เต็มระบบเดี๋ยวไปสตาร์ทแล้วเดี๋ยวจะ ออกมาให้ดูนะครับ โครเมียมลากยาวซ้ายไปขวา มี นี่ครับ ด้านหลังนะครับจะได้เป็นไฟ light guide นะครับเป็นเขาเรียกว่า ตอนกลางคืนนะดูนะเป็นสีแดงขีดยาวนะสวยมากๆนะครับ มาดู body ฝั่งนี้กันบ้างนะครับโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทนี่นะครับ สวยนะคันนี้สวยนะ ย้ำนะผ่อนแค่ 7,100 เลขไมล์แค่ 100,000 กับอีก 2,000 นะครับ รถสวยน่าใช้อ่ะกุญแจเปิดแบบ Smart Entry ได้นะ เราพกกุญแจไว้ในตัวนะครับ เราเดินไปแตะที่มือเปิดก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดสวิตช์ไม่ต้องกดรีโมทภายในนะจะได้เป็นสีเบจตัดดำแบบนี้ สีเบจตัดดำนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะ เบาะเบอร์นี่แน่นตึงนะครับ เราปรับสภาพให้เป็นแบบพร้อมใช้แล้ว คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมาเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เปิดท้ายให้พี่ๆรับชมกันก่อนมา ท้ายจะมีสวิตช์ไฟฟ้าตรงนี้นะครับ สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ฮะเดี๋ยวผมมาดูนะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทางด้านหลัง หัวน็อตตรงนี้นะครับ ไม่มีรอยประแจขันไขขยับ บนล่างซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คอยู่ครบด้านบนนะไฟเป็นของไทโคอิโตะนะครับก็คือผลิตของเดิมของแท้เลยนะครับไม่ได้ทำการเปลี่ยนมานะคันนี้ด้านท้ายอาเช็คนะครับวิธีเช็คฝาท้ายข้างนอกจะต้องเป็นเงาเงาแบบนี้แต่ข้างในนะครับจะต้องเป็นด้านๆแบบนี้นะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานไม่เคยพ่นสีถ้าเราเปิดข้างในมาเราเจอข้างในเงาเงาเนี่ยไม่ต้องซื้อนะคันนี้มันทำฝาท้ายมานะแต่อันนี้เดิมเลยนะครับเดิมกริบๆนะครับไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับนี่หัวหน้าคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะกระจกท้ายก็ของแท้ของเดิมโตโยต้าสปอตเมนอาร์คนะครับไล่เรียงกันไปแบบนี้นะไทโคอิโตะเดิมแท้โรงงานเลยคันหลังนะสีเดียวกับตัวรถตรงๆไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่นะ ตาปั๊ม310อยู่ครบพรมสักหลาดนะครับสะอาดสะอาดนะทางด้านหลังคันนี้มาดูล้อสำรองนะครับเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบโครงสร้างทางด้านหลังตรงนี้เราเปิดมานะเราไม่เห็นว่ามันพ่นทับนะครับเราเช็คแค่ตรงนี้ ว่ามันมีรอยออกไหมถ้ามันไม่มีรอยออกแสดงว่าเดิมนะครับไม่มีชนจนถึงโครงสร้างทางด้านหลังแน่นอนนะคันนี้ผมฟันธงนะด้านท้ายคันนี้เดิมนะครับท้ายเดิมคันนี้รถสวยซื้อได้นะครับทะเบียน574นะครับทะเบียน3ตัวจำง่ายๆมาเดี๋ยวพาไปรับชมภายในกันดีกว่าภายในสีเบจตัดดำเบาะตึงๆนะที่พูดไปเมื่อสักครู่เดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆรับชมกันนะครับ พวกแบตเบิดนะเดี๋ยวเช็คให้นะครับถ้าขั้วแบตนะ แบตเนี่ยต่ำกว่า 70% เดี๋ยวเปลี่ยนให้อะเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะเคารพธงชาติกันนะครับ8โมงนะครับนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมครับ100,000กับอีก 2,000 นะครับพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังให้แล้วนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับมีโหมดนะปิดเสียงตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้แอร์นะใช้งานแบบนี้บอกเลยว่าทนนะใช้งานยาวๆนะใช้ลืมไปเลยนะครับไม่มีเขาเรียกว่า ระบบไฟฟ้าช็อตแน่นอนนะเป็นแบบปรับ manual นะครับใช้งานง่ายด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับแอร์แบ็กมีคู่หน้าแล้วก็ที่เสา A นะแล้วก็ที่ขาคนขับข้างหน้าแอร์แบ็ก5ใบนะครับกุญแจแบบ Smart Entry แบบนี้ท้ายรถเปิดได้3จุดนะ นะครับสวยน่าใช้เบาะแน่นๆตึงๆนะครับใครอยากได้อัลติสมือ2สักคันผมแนะนำนะคันนี้นะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สวยและน่าสนใจมากๆนะข้างหน้าโอเคแล้วมาดูทางด้านหลังโอ้โหเบาะสะอาดมากนะใครอยากได้อัลติสนะครับเลท419นะครับคันอื่นไมล์100,000คันนี้ไมล์100,000กับอีก 2,000นะครับไมล์น้อยสุดนะสวยน่าใช้สะอาดสะอ้านนะครับเพชรยนต์เราขายเป็นรถพร้อมใช้นะครับเกรด A แน่นอนนะทุกคันนะครับผมเช็คให้ละเอียดแล้วเดี๋ยวจะมี Apple Auction มาตรวจให้อีก274จุดทำเป็น report ให้คุณลูกค้าเลยด้านบน สะอาดสะอ้านไม่มียันไม่มีเจิมนะครับปรับสภาพพร้อมใช้ให้แล้วนะข้อดีของรถหน่วยงานเขาจะไม่ให้มียันไม่ให้มีเจิมนะครับด้านหลังตรงนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้อีก2จุดนะกระเป๋าจิงโจ้ตรงนี้ใส่ของได้นะครับด้านหลังมีแอร์แบ็กให้อีก2ใบทางด้านข้างนี้กลางเหมือนหมอนข้างออกมานะครับใหญ่ๆนะอ่ะ เดี๋ยวปิดก่อนนะอ่ะ ด้านบนนะครับก็ headroom นะครับไม่มีหัวติดแน่นอนนะเหลือเยอะ legroom นะอันนี้คือปรับแบบเหมือนใช้งานจริงนะครับเหลือเยอะมากนะครับตรงนี้นะอ่ะสวยน่าใช้ใครอยากได้นะครับอัลติสสักคันนะผมแนะนำคันนี้เลยตะกี้ผมสตาร์ทแล้วเนาะผมไปเปิดไฟให้ดูนี่ไฟท้ายนะครับแบบ light guiding นะครับ LED ลากยาวเต็มระบบแบบนี้สวยเลยเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับสำหรับไฟหน้าที่มันมี daylight นะตะกี้ตอนถ่ายช่วงแรกไม่ได้ถ่ายให้ดูนี่ครับมีไฟ daylight นะเป็นอัลติสโฉมแรกที่มีไฟ daylight ให้แล้วนะครับมาเนี่ยผมพาพี่ๆรับชมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันดีกว่า นะครับ <coughs> คันนี้ได้ push start ด้วยนะลืมแจ้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ part นี้สำคัญนะครับจะได้เช็คกันเลยว่าโครงสร้างตะเกียบเราเช็คทางด้านหลังแล้วเดี๋ยวผมไปเช็คด้านข้างและด้านหน้าให้พี่ๆรับชมนะครับนี่หัวน็อตนะคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะเลยนะครับไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไขขยับสติ๊กเกอร์นะคำเตือนลมยางนะครับแล้วด้านล่างหัวน็อตคมๆเดิมๆนะครับน็อตซอกต่างๆคันนี้บอกเลยว่าสภาพโคตรดีนะ1 ใน 100เลยนะต้องใช้คำนี้นะครับกระจกเดิมโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีรอยโดนมาอย่างแน่นอนนี่ ดึงสปอตเมนอาร์คให้ดูนะครับไล่เรียงไปแบบนี้นะครับข้างในนะสีเดิมๆนะถูๆดูนะครับเฉดเดียวกับด้านบนอันนี้คือเดิมแท้โรงงานอย่างแน่นอนมาครับดูน็อตซอกดูพวกนี่ครับสปอตเมนอาร์คนะครับซีลยางข้างประตูนะแบบนี้นะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยโดนมาอย่างแน่นอนนะครับอยากได้อัลติสมือสองสักคันนะครับสามารถโทรหาผมได้นะยินดีให้คำปรึกษา โทรหาผม 0659513374 ID PEK152 add ไลน์เข้ามาได้เบอร์ก็ add ไลน์ได้นะครับ ID ก็ได้ตรงนี้เป็นรอยหนีบชุบเบาะสีนะครับคันนี้มีครบๆนะครับไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่อย่างแน่นอนอยากได้อัลติสมือสองสักคันนะติดต่อมาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะแต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเลท419ที่น่าใช้นะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดนะครับด้านหลังก็สะอาดสะอ้านเนาะขายเป็นพร้อมใช้นะครับได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนผ่อน 7,100 ตลอดสัญญา รอยหนีบชุบเบาะสีนะครับสปอตเมนอาร์คไล่เรียงกันไปสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับไม่มีร่องรอยการทำสีใหม่นะคันนี้นะครับรถสวยน่าใช้รถสวยพร้อมใช้มาเดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพลทกันนี่แผ่นเพลทนะครับของเดิมของแท้รถปี18นะครับน็อตซอกต่างๆเดิมๆกริบๆรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกับไมค์กอไม้นะรถมือสองนะครับมันอยู่กับเรานานนะครับคุณเอาไปใช้ขั้นต่ำมันต้องมี5ปีเนาะ10ปีเนาะซื้อทั้งทีซื้อเกรด A นะครับ ราคาเนี่ยสมมติมันต่างกัน10,000เนี่ยคุณไปผ่อนเนี่ยมันดิฟกันเดือนละ200เองนะแต่ว่าคุณนะได้รถเกรด A นะครับสภาพพร้อมใช้แบบนี้นะครับไม่ต้องไปทำเบาะใหม่นะไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเราเปลี่ยนให้แล้วนะครับก่อนปล่อยเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคุณก็ขับอีกสัก10,000โลนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้ Altis 1.6 รุ่น G ปี 18 เลขไมล์ 100,000 กับอีก 2,000 เฉลี่ยใช้งานต่อวัน 50 โล 419,000 ตอนออกป้ายแดง 869,000 นะครับถูกมาเกิน 50% แล้ว คุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็ ในเรื่องของการเช็คนะครับผมเช็คให้ละเอียดนะแล้วเดี๋ยวมี Apple Auction นะครับมาตรวจให้อีก274 จุดตะกี้เราดู ด้านข้างด้านหลังไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ อ่ะว่าข้างหน้าเนี่ยจะสวยน่าใช้ยังไงบ้างนี่เดี๋ยวผมเช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองดูคลิปผมนะครับสามารถตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลย add ไลน์ ID PEK152 หรือโทร 065-951-3374 ครับมาเช็คก่อนเลยนะครับว่าด้านหน้าโดนไม่โดนดูไง ดูคันหม้อน้ำก่อนมันเป็นส่วนที่เราเห็นในระดับสายตาครับได้ง่ายกว่าคันหน้านะเราดูคันหม้อน้ำก่อนเฉด1 2 3 3ชิ้นนี้ต้องไม่เฉดเดียวกัน เนี่ยสีออกด้านๆแบบนี้นะครับมีความประกายนิดหน่อยแต่ด้านๆนะครับ 3L อยู่ครบหัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยแกะ นะครับมีร่องรอยการตามการใช้งานปกตินะครับไม่ได้มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ปั๊ม3แล้วอันนี้ก็ต้อง 3R อยู่ครบๆนะครับตัวเชื่อมต่างๆไม่มีรอยแกะ แบบนี้โอเคนะนี่ตัวเชื่อม3เนี่ย นะครับไม่มีรอยแกะแบบนี้สภาพดีสภาพเดิมอย่างแน่นอนเราเห็นในระดับสายตาแล้วแล้วเราก็มาดูตรงนี้อันนี้คือคาน หม้อน้ำคานหน้านี่เห็นครับ2 5 2 1 3 1 2 0 9อะไรเนี่ยอันนี้คือคันหน้านะครับสีตรงๆนะครับไม่มีรอยไลท์ไม่มีรอยทำใหม่แบบนี้เดิมนะครับแล้วเราก็มาดูเบ้าโช้ค ซอกนะครับซอกตรงนี้สำคัญนะครับห้ามแกะเด็ดขาดนะตรงนี้ยังแกะกันได้แต่คันนี้ไม่มีรอยแกะเลย คันนี้ไม่มีรอยแกะเลยนะครับแต่จริงมันแกะกันได้นะทำสีแบบหินสะเก็ดหินกระเด็นใส่อะไรเงี้ยครับเขาก็ทำกันนะครับแต่คันนี้ไม่มีรอยแกะเลยนะสวยกริปสภาพนางฟ้าจริงๆนะตาปั๊มของแท้ของเดิมโตโยต้านะครับตรงนี้นะรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆนะสปอตเมนอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้ไม่มีโดนไม่มีทำมาอย่างแน่นอนสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังก็อยู่ครบๆหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะขันไขขยับและซอกแก้มก็ไม่มีรอยแกะขันไขขยับรถสวยซื้อได้นะครับคันนี้ผมฟันธง สนใจคันนี้ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 เลขไมล์ 100,000 กับอีก 2,000 เฉลี่ยใช้งานต่อวันสัก50 โลนะครับรถหน่วยงานที่มาที่ไปชัดเจนนะตรวจสอบได้เข้าศูนย์ทุกๆหมื่นโล 419,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 บาทตลอดสัญญานะพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 065-951-3374 นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศเลยนะครับอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนผมมีไฟแนนซ์ไปจัดถึงที่นะสนใจคันนี้ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับถ้าใครยังถูกใจไม่พอนะอยากได้สีขาวอยากได้สีเทาดำนะครับหรืออยากได้ทะเบียนอื่นๆนะครับทักไลน์กันเข้ามาได้นะเดี๋ยวส่งให้ดูทีละคันโอเควันนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ